ครับ กลับมาพบกับคุณครูในการสรุปบทเรียนในเรื่องของงานบ้านนะครับ จากที่นักเรียนได้รับฟังคุณครูพูดไปในข้างต้นนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่างานบ้านนะครับก็มีหลากหลายนะครับ แล้วก็ในลักษณะของการทำงานบ้านนั้นนะครับ ก็มีการมอบหมายงานนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณครูก็คงจะพูดเสริมว่า บุคคลที่จะมอบหมายงานส่วนใหญ่นะครับ ก็น่าจะเป็นคุณแม่นะครับ ซึ่งในการที่ จะให้ นักเรียนได้ทำงานบ้านเนี่ย คุณแม่ก็คงจะมอง เอ่อดูถึงความสามารถ นะครับ ในการที่จะทำหรือสิ่งที่เอ่อเราได้เรียนกันไปในข้างต้นว่า เอ่องานบ้านเป็นงานที่สมาชิกทุกคนภายในครอบครัวนะครับ สามารถ นะครับ ที่จะทำได้ และควรที่จะมีส่วนร่วมกันนะครับ เพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้นักเรียนก็เห็นว่า ส่วนใหญ่นะครับ คุณแม่ก็ออกไปทำงานนอกบ้านด้วยเช่นกันนะครับ เพื่อหารายได้เข้ามาใช้จ่ายภายในครอบครัวนะครับ ไม่ใช่เพียงแต่คุณพ่อที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเท่านั้น ดังนั้นแล้วเนี่ยงานบ้านนะครับมีหลากหลาย และถ้าคุณแม่จะต้องทำอยู่คนเดียวนะครับ คุณแม่ก็คงจะเหนื่อยมากเกินไป ดังนั้นเนี่ย ในการเรียนของเราเนี่ยเขาก็เลยมุ่งเน้น นะครับ ให้นักเรียนได้เห็นว่าการที่ นักเรียน ซึ่งเป็นสมาชิกส่วนหนึ่งในบ้านเนี่ยสามารถช่วยเหลือนะครับ ผู้ปกครอง ทำงานต่างๆภายในบ้านได้ตามความสามารถของนักเรียนก็จะทำให้เกิดผลดีนะครับ และสิ่งต่างๆที่คุณครูได้พูดไปไม่ว่าเอ่อจะทำให้งานบ้านนะครับ เสร็จนะครับ เอ่อ ด้วยความรวดเร็วนะครับ แล้วก็งานบ้านนะครับ ถ้าสมาชิกทุกคนได้ช่วยกันทำเนี่ย มันก็ทำให้งานไม่ตกไปอยู่กับบุคคลหนึ่งคนใดนะครับ หนักจนเกินไปนะครับ หรือทำงานไม่เสร็จล่าช้านะครับ ซึ่งมันก็มีผลเช่น อย่างเช่นเอ่อคุณแม่นะครับ รับผิดชอบทำอาหาร นะครับ แล้ว คุณแม่ก็ยังต้องไป ดูแลรดน้ำต้นไม้ไปล้างรถ ซึ่งตรงนี้ เราสามารถทำได้ ล้างรถ นะครับ คุณพ่อทำได้ แต่ถ้างานทุกอย่างคุณแม่ต้องทำเองซะหมดเลยนะครับ แล้วพอถึงเวลาที่จะถึง อาหารเย็นนะครับ แล้วยังทำไม่เสร็จ สมาชิกทุกคนในบ้านก็คงจะรู้สึกว่า โอ้โห ฉันหิวแล้วนะ ทำไม เอ่อ อาหารยังไม่เสร็จ แม่ กับข้าวเสร็จหรือยังแม่ นะครับ ดังนั้นถูกต้องแล้วครับ อะไรก็แม่นะครับ แม่เป็นศูนย์กลางของบ้าน แต่ว่า อย่างที่คุณครูเน้นย้ำไปว่าในเนื้อหาการเรียนเนี่ย เขาก็ได้บอกว่า ให้เราทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณลูกนะครับ ถ้าเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ ลุงป้าน้าอา ถ้าสามารถช่วยกันทำได้ ยกเว้นคุณปู่คุณย่าเนาะ หรือว่าถ้าคุณปู่คุณย่าเขาชอบที่จะเอ่อ รดน้ำต้นไม้ อะไรที่เอ่อผู้ใหญ่นะครับ ผู้สูงอายุทำได้อ่าโอเค อันนั้นเราเข้าใจกัน นักเรียนก็จะเห็นว่าสิ่งต่างๆนะครับ ที่คุณครูพูดไปเนี่ย มันอยู่ในชีวิตประจำวันของนักเรียนแล้วนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เขาก็ยังบอกว่าในการทำงานนะครับ ก็ควรจะต้องมีมารยาทซึ่งกันและกัน เช่น การกล่าวคำขอบคุณ นะ เอ่อ เรามีหน้าที่กรอกน้ำใส่ตู้เย็น หรือว่ายกจานชามไปเก็บ แต่ว่าพี่ คุณแม่คุณพ่อเห็นว่าจานชามมันเยอะ อาจจะช่วยเรายกไปที่ อ่างล้างจานนะครับ แล้วเราก็จึงค่อยทำความสะอาดโดยการล้างภาชนะรับประทานอาหารต่างๆ อะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือเรามีหน้าที่ช่วยกรอกน้ำใส่ตู้เย็นนะครับ แล้วเราก็กรอกนะครับไว้หลายๆขวด นะครับ พี่ อาจจะมองเห็นว่าเออ น้องจะได้ไม่ต้องเดินไปมาระหว่างที่กรอกน้ำนะครับ กับตู้เย็น ซึ่งมันอาจจะไม่อยู่ใกล้กันในแต่ละบ้านเนาะ แล้วพี่ก็เลยอาสาที่จะช่วย ซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นน้ำใจที่พี่นะครับ หรือผู้ปกครองหรือบุคคลใดๆก็ตามที่ได้ช่วยเราทำนะครับ เราก็ควรมีมารยาทกล่าวคำว่าขอบคุณนะครับ หรือบางครั้งเราอาจจะทำอะไรผิดพลาด เช่น เก็บ ถ้วยชามแล้วมันหลุดร่วงมือแตกได้ ตรงนี้ไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับนะ ภาชนะต่างๆ ถ้ามันไม่ใช่เอ่ออลูมิเนียมพลาสติกเหล็กนะครับ มันก็สามารถและนั่นเราคงไม่ได้ตั้งใจที่จะทำ แต่ถ้าเมื่อเราทำผิดพลาดไปแล้ว หรือเกิดความเสียหายนะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่คุณครูได้พูดไปข้างต้นคือ เราก็กล่าวคำว่าขอโทษนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยครับ ก็เป็นมารยาทที่ดีตามวัฒนธรรมไทยนะครับ ซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยก็ปลูกฝัง นักเรียนอยู่แล้วนะครับ ว่าให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีมารยาทพูดจาไพเราะอ่อนหวานนะครับ กับบุคคลรอบข้างนะครับ รู้จักกล่าวคำขอบคุณขอโทษเสียใจนะครับ ด้วยความจริงใจในสิ่งที่เรากระทำนะครับ ไม่ไม่มีใครหรอกครับที่จะไม่เคยทำผิดนะครับ ดังนั้นแล้ว สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราก็พูดตามเหตุการณ์นั้นนะครับ อย่างตรงไปตรงมาด้วยความสุภาพนะครับ ทุกคนก็พร้อมที่จะเข้าใจนะครับ ให้ความรักหรือให้การให้อภัยเราอยู่แล้วนะครับ แล้วสุดท้ายเลยนักเรียนก็จะเห็นว่าในหน่วยการเรียนเนี่ยเขาก็พูดในเรื่องของประโยชน์ต่างๆนะครับ ที่ได้รับจากการทำงานบ้านหรือสมาชิกทุกคนในบ้านได้ช่วยกันทำนะครับ ซึ่งมันก็เกิดประโยชน์คือทำให้บ้านนะครับสะอาดน่าอยู่เรียบร้อยแล้วตามมาก็คือมันเกิดความสวยงามเนาะ จากนั้นแล้วก็สมาชิกในบ้านก็มีกิจกรรมได้ทำร่วมกันนะครับพ่อทำอันนู้นแม่ทำอันนี้เอ่อใครทำอะไรไม่เสร็จไปช่วยกันทำมันก็เกิดการสัมพันธ์ซึ่งกันและกันไม่เกิดการห่างเหินนะครับแม้ว่าปัจจุบันนี้นะครับเทคโนโลยีเข้ามาทำให้เรามีความเพลิดเพลินหรือติดนะครับหลายคนจะได้ยินคำพูดว่าสังคมก้มหน้าก็คือไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะครับมีแอปพลิเคชันต่างๆที่เราใช้อยู่แม้แต่ตอนการเรียนนี้ก็ตามนะครับ จะเป็น ไลน์ เป็น Facebook Instagram นะครับเป็น Twitter ต่างๆมันก็เป็นสื่อหนึ่งที่ให้เราได้เข้าไปใช้งานนะครับได้ไปเเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินหรือแม้แต่นักเรียนหลายๆคนก็ชอบเล่นเกม ในโทรศัพท์มือถือนะครับ แต่ตรงนี้นะครับถ้าเราได้มา ร่วมกันช่วยกันทำงานบ้านนะครับซึ่งตรงนี้ครูก็บอกว่ามันเป็นประโยชน์แน่นอนและเมื่อได้ทำไปแล้วมันก็จะทำให้ทุกคนนะครับได้ มีที่อยู่อาศัยนะครับสะอาดนะครับยิ่งในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ด้วยหรือเกิดความสวยงามและที่ครูพูดไปก็คือว่าได้การสัมพันธ์ซึ่งกันและกันไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำนะครับห้องใครนะครับอยู่กันแต่ในห้องนะครับ เอ่อนอกจากนั้นแล้วนะครับก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สร้างลักษณะนิสัยนะครับความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ฝึกนะครับในการทำงานร่วมกันแล้วก็มีขั้นตอนในการทำงานนะครับว่าอะไรควรทำก่อนอะไรควรทำหลังนะครับ เป็นกระบวนการเรียงลำดับขั้นตอนความสำคัญซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นการทำงานภายในบ้านนะครับและเดี๋ยวนักเรียนนะครับดูโพสต์ที่คุณครูได้ลงไว้ให้ในการทำแบบฝึกหัดนะครับ เราไปดูแบบฝึกหัดที่เราจะทำกันเลยนะครับ